เราเป็นคนโชคดีขนาดไหนมาเช็คกันเลย 1.6%เคยเห็นแสงเหนือครับ 1.5%มีบิตคอยน์ไม่รู้โชคดีจริงหรือเปล่านะ 0.95%มีอายุถึง 100 ปี 0.8%มีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองครับ 0.75%เคยเจอพระราชินี 0.7%มีเจ็ตสกีเป็นของตัวเอง 0.6%เคยโดยสารเครื่องบินชั้นหนึ่ง 0.3%มีบ้านพักส่วนตัวเวลาไปเล่นสกีด้วย 0.2%เป็นเศรษฐีครับ 0.2%อีกแล้วขับ Lamborghini 0.057%มีเกม PlayStation 5 0.01%เคยเจอใบ clover 4 แฉก 0.0058%ครับ มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว 0.004%มีเกาะส่วนตัวด้วย 0.0001%ครับ อยู่ในวัง 0.00004%ครับ เคยไปขั้วโลกใต้มาแล้ว 0.00002%ครับ เคยไปมาแล้วทุกประเทศ 0.00001%เคยถูกยิงที่หัวแต่ไม่ตุย 0.00007%เคยไปอวกาศมาแล้ว และ 0.0000003%เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1